วันนี้ขอนำรูปภาพ การสรงน้ำของหลวงพ่อยิด ด้วยแปรงทองเหลืองและขอน้อมกราบสักการะบูชาคุณของหลวงพ่อยิดด้วยความเคารพเป็นอย่างยิ่ง หลวงพ่อยิดจันทสุวรรณโน อดีตเจ้าอาวาสวัดหนองจอก อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ยอดพระเกจิอาจารย์ผู้โด่งดังในด้านการสักยันต์ และปลุกเสกวัตถุมงคล เป็นที่ยอมรับถึงพลังพุทธคุณโดยเฉพาะเป็นอย่างยิ่ง ปลัดขิกที่ท่านปลุกเสกจนเกิดพลังสามารถลุกขึ้นตั้งเองได้ หรือกระโดดเองได้ จนเป็นที่ประจักษ์และเลื่องลือ และที่มหัศจรรย์อย่างยิ่งคือการสรงน้ำซึ่งหลวงพ่อยิดไม่ได้ปฏิบัติเป็นประจำเหมือนคนทั่วไป แต่ท่านจะสรงน้ำเพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น เพราะท่านได้รับสัจจวาจากับอาจารย์ ผู้ถ่ายทอดวิชาอยู่ยงคงกระพันให้กับท่านว่า ต้องอาบน้ำเพียงปีละครั้งเท่านั้น ดังนั้นพิธีสรงน้ำของหลวงพ่อยิดในแต่ละปีจึงยิ่งใหญ่มาก ผู้ที่เคารพนับถือจะหลั่งไหลไปร่วมงาน กันอย่างมืดฟ้ามัวดิน เป็นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง โดยลูกศิษย์จะช่วยกันสรงน้ำหลวงพ่อและขัดถูผิวกายของหลวงพ่อยิด ซึ่งไม่ใช้สบู่หากแต่ใช้แปรงลวดทองเหลือง อันใหญ่ขัดถูร่างกายของท่าน ด้วยอิทธิฤทธิ์และความศักดิ์สิทธิ์ของวิชาอยู่ยงคงกระพันที่หลวงพ่อยิดมีอยู่อย่างเต็มเปี่ยม ทำให้แปรงลวดทองเหลืองที่แหลมคม ไม่สามารถระคายผิวของท่านได้เลย แต่ต่อมาในปีพุทธศักราช 2535 แพทย์ได้สั่งห้ามทำพิธีกรรมสรงน้ำดังกล่าว เนื่องจากหลวงพ่อชราภาพมากแล้ว